คุณแฝดคุณมานี่คุณสนิทกับไอซ์หรือคุณสนิทกับใครที่สุดไหม
ถ้าในนี้ผมสนิทกับหลายคนกันครับ
อ๋อ
ประมาณสองคนขึ้นไป แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับไอซ์หรือเปล่า
อ๋อไม่รู้ว่าสนิทกับไอซ์หรือเปล่าหรือสนิทกับคุณหรือเปล่า
เออพิธีกรพูดสับสนนะฮะ
เดี๋ยวกันนะตอนนี้มันเริ่มมีเรื่องกับคุณแล้วนะ
เฮ้ยศัตรูรอบ
สนิทกับใคร
ต้นหอมแกเคยตั้งชื่อปกป้องตามชื่อป้องนวัดใช่ไหม
ใช่พ่อเขาพ่อเด็ก
ควรจะตั้งใหม่เป็นปกปิด เพราะความลับแกมันเยอะนะ
เยอะ
อ่ะเดี๋ยวนะต้องแฉนี่นะอันนี้ย้ำก่อนนะ
ผิดตัวแล้วผิดตัวแล้ว
อย่าผิดตัวนะ
ผิดตัวแล้วบ้าจริงเชียวอุ้ยอาจจะสนิทกับต้นหอมผมว่าสนิทกับต้นหอมนะ
รู้เรื่องราวลึก
สนิทกับต้นหอมนะเนี่ยผมว่าคนนี้นะอ่ะโอเคพี่แบดมีอะไรจะฝากถึงไอซ์ ศรัณยูไหม
ก็ต่อไปนี้ไอซ์จะเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ฝากขอโทษประชาชนด้วยแล้วก็ไอซ์จะไม่พูดคำหยาบอีกแล้ว
และคำหยาบปิดท้ายที่ไอซ์จะพูด
คำหยาบปิดท้ายเจอกันค่ะพวกมึง
ไอ้พักไอ้พักก่อนนะฝาแฝดคนนี้ลำบากใจโอเคลำบากใจอ้าวอ่ะพี่ไอซ์วิเคราะห์หน่อยดิคนนี้เป็นไง
จีบปากจีบคอ ยาวยาวยาวเป็นคนชอบยาวไม่ถึงกระหยอกหนัก
โอเค
ต้องรุ่นประมาณผม
มันต้องอยู่ต้องอยู่ในวงการมาสักพักเจนหน่อย
เล่นการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรุ่นประมาณผม
จริงๆมองก็รู้แล้วว่าใครซีศิวัตร
ซีศิวัตรนะ
ซีศิวัตรเอาถูก
บอกไปแล้วซีศิวัตรคนแรกไงที่พูดไปแล้วไง
ตอนนั้นกล้องยังไม่จับอา
นี่นะนี่งู
กล้องยังไม่จับ
ถ้าหอมตอบถูกถือว่าเป็นคำตอบผม
กันนภัทรครับ
กันนภัทรนะครับถ้าหากว่าวันนี้ออกมาแล้วเป็นกันนภัทรถือว่าสำเร็จแต่ถ้าไม่ใช่ถือว่าเซอร์ไพรส์คุณไอซ์เชิญครับไปท่านมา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 ดูกัน แล้วมาดูกันครับแฝดคนละฝาของคุณไอซ์ ศรัณยูคือ
ป้านพี่ป้าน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 
ซีศิวัตร
สวัสดีครับเฮ้ยสองคนนี้เก่งอะ
ไปกัน
ขอโทษนะพี่ขอโทษครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอโทษนะ
ชอบเราชอบ
อะไรนะ
แล้วไอซ์ไอซ์ก็พูดชื่อปั้นจันออกมาด้วยนะ
ผมไม่เป็นคนหยาบคายตัวจริงอะ
มึงอะโคตรหยาบเลยค่ะ
อุ้ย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 ขอโทษครับพี่
แต่กี้อยู่ข้างหลังทำหน้าไงอยากรู้ทำไมมันดูยิ้มตลอด
ไอ้ไอ้จันอยู่เขายิ้มอย่างนี้เหรอ
ทีมงานบอกว่าพออยู่ใน เอ ไอ อ่ะยิ้มแล้วมันเหมือนพี่ไอซ์แล้วประเด็นคือพี่ไอซ์อ่ะต่อยเขาทำหน้าเฉยเขาก็เหมือนยิ้ม
ร้องเพลงแล้วยิ้มไปให้ดูหน่อยร้องเพลงแล้วยิ้มให้ดูหน่อยเพลงไอซ์
ชาชาดาดาชาดาดา
นี่คุณเนี่ยทำไอ้ไอ้จันอยู่เสียเซลล์มากเลย
ดูดิยังยิ้มกว้างเลยดูดิ
พูดอะไรพูดอะไรถึงน้องหน่อย
สนุกดีครับขอบขอบคุณแบบเป็นพี่ไอซ์อีกมิติหนึ่งอะเพราะปกติพี่ไอซ์จะไม่พูดอะไรแบบนี้อะ
แต่ว่าสนุก